The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจต ณ นคร
สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจต ณ นครนะครับวันนี้ผมอยู่ในวันที่ 26 พฤษภาคม 2564 แหมทำไมต้องบอกขนาดนั้น วันนี้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาครับเป็นวันวิสาขบูชา วันที่พระพุทธเจ้านั้นนะฮะประสูติตรัสรู้และปรินิพพานนะครับในอดีตกาลที่ผ่านมานะครับแล้วก็ วันนี้เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันจันทร์เต็มดวงแล้วก็ตรงกับวันพุธก็มีความสำคัญที่ทางภาคเหนือแล้วก็ทางประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างเมียนมาหรือพม่าเนี่ยนะครับเขาจะถือว่าเรียกว่าวันเพ็งพุธหรือว่าวันเพ็ญพุธนะฮะที่เกี่ยวข้องกับพระอรหันต์รูปหนึ่งนะครับนั่นก็คือพระอุปคุตนะครับ ถ้าหลายๆท่านนะฮะได้เคยฟังเรื่องราวของ หลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับพระผู้มี อภิญญานะครับ สูงแล้วก็ยังไม่นิพพานนะครับเพราะว่าตั้งมั่นว่าจะ ดูแล พระพุทธศาสนานะครับและก็คอยเผยแพร่นะครับ พระพุทธศาสนานอกจากหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้วนะครับก็ยังมีพระอรหันต์นะฮะอีก2รูปนะนั่นคือ ตามความเชื่อและตามตำนานนะอันนี้ผมบอกทุกท่านไว้ก่อนนะ พระรูปแรกนะฮะก็เป็นพระอริยเจ้าก็คือเป็นพระอริยสงฆ์เป็นพระอรหันต์นั่นก็คือพระอุปคุตนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าใน EP นี้ และอีกหนึ่งรูปนั้นก็คือพระปิณโฑลวัชชะนะครับซึ่งเดี๋ยวอันนั้นก็จะมาเล่าสู่กันฟังในโอกาสหน้านะครับ ทีนี้ มาฟังตำนานของพระอุปคุตกันดีกว่านะครับก็บอกว่าเป็นหนึ่งในต้นตำนานของหลวงปู่เทพโลกอุดรในยุคปัจจุบันนี้นะครับ จากการสันนิษฐานตามตำนานเนี่ยเขาว่ากันว่า พระเถระอุปคุตเนี่ยน่าจะเป็นชาวเมืองปาตลีบุตรนะครับ เมื่อบวชแล้วบำเพ็ญเพียรแล้วก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์นะฮะสำเร็จอภิญญาต่างๆสามารถแสดงอภินิหารได้นะครับก็คือเล่าลือกันมาถึงปัจจุบันถ้าเกิดใครนับถือ พระอุปคุตก็คงจะเข้าใจตรงเรื่องนี้นะฮะส่วนท่านที่ฟังแล้วยังไม่ได้รู้จักหรือว่ารู้จักแต่ผิวเผินบอกว่าท่านเนี่ยนะฮะ เก่งกาจมากแต่ว่า ท่านมีปฏิปทานะครับไปในทางสันโดษคือ ชอบอยู่เงียบๆนะฮะแล้วก็มักน้อยนะครับไหนว่าเนี่ยท่านได้เนรมิต กุฏิของท่านเนี่ยนะครับ เทียบเท่ากับแก้ว9ประการสูง9ชั้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะขึ้นในเกษียรสมุทรนะครับอยู่ในสะดือทะเลแทรกลงไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มีพญานาคทั้งหลายเนี่ยคอยพิทักษ์รักษาเพื่อให้พระอุปคุตท่านนั้นเข้าฌานสมาบัตินะครับซึ่งท่านก็เข้าฌานสมาบัติอย่างละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็นานทีปีหนนะครับก็จะเหาะขึ้นมาบิณฑบาตโปรดมนุษย์สักครั้งหนึ่ง หรือว่ามีภัยพิบัติที่เกี่ยวข้องกับ พระศาสนาก็ถึงจะเข้ามาหรือนะฮะมีพิธีกรรมใหญ่ๆที่นิมนต์ท่านขึ้นมาแล้วก็ท่านก็จะจำแลงกายมาใน รูปแบบต่างๆอาจจะเป็นเณรน้อยเป็นพระเฒ่านะครับหรือเป็นพระหนุ่มอันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ก็มาช่วยเหลือด้วยความเต็มใจนะฮะในฐานะเป็นผู้จรรโลงพระพุทธศาสนาให้คงอยู่นะครับ สรุปใจความสำคัญเพิ่มเติมนะฮะ เขาบอกว่า ท่านเนี่ยเป็นพระเถระสำคัญนะฮะที่ สามารถโปรดนะฮะพระ ทั้งหลายให้ ได้เขาเรียกว่าได้เป็นพระผู้วิมุตติหรือเป็นพระอรหันต์ได้ถึง 60,000 รูปนะฮะ พอ เขาเรียกว่าโปรดพระพวกนี้เสร็จแล้วนะได้พระอรหันต์แล้วจรรโลงพระพุทธศาสนาได้ในระดับหนึ่งแล้วท่านก็ ปลีกวิเวกนะครับไปอยู่ใต้เกษียรสมุทรเช่นเดิมแล้วก็ ปล่อยให้กองทัพธรรมของท่านนั้น แพร่กระจายนะครับคำสอนของพระพุทธเจ้านั้นไป ทั่วโลกนะครับดังนั้นอันนี้เนี่ยคือความสำคัญของท่านนะครับแล้วก็มีเรื่องราวที่เป็นตำนานนะฮะที่เกี่ยวข้องกับพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับก็คือหลายๆคนคงจะเคยได้ยินเรื่องนี้นะฮะก็เขาบอกว่า ปลายพุทธศตวรรษที่2นะครับหลังพระพุทธเจ้านั้นเสด็จปรินิพพานนะครับณนครปาตลีบุตรราชธานีซึ่งเขาบอกว่าปัจจุบันนี้มันคือเมืองปัตตนะนะฮะอยู่ตรงภาคใต้ของอินเดียอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ท่านผู้เชี่ยวชาญภูมิศาสตร์ก็อาจจะว่ากันไปอันนี้ผมก็เป็นเรื่องเล่ามานะครับ พระเจ้าอโศกมหาราชได้ครองราชสมบัติในขณะนั้นเนี่ย ทรงเลื่อมใสใน พระพุทธศาสนามากๆนะครับ ก็คือตามตำนานเนี่ยบอกว่าได้ทรงสร้างวิหารสถูปมากมายทั้งชมพูทวีปโดยว่า จะให้มากถึง 84,000 องค์ก็คือเท่ากับ 84,000 พระธรรมขันธ์นะครับแล้วก็รวบรวมขุดค้นพระบรมสารีริกธาตุเพื่อจะนำไปบรรจุที่ สถูปที่พระองค์ทรงสร้างไว้ทุกที่นะครับในอินเดีย เมื่อทำสำเร็จแล้วนะครับก็คือค้นหมดแล้วนะครับแล้วก็เอาไปบรรจุต่างๆนานาแล้ว ก็คือบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเรียบร้อยทั้งประเทศแล้วเนี่ยก็อยากจะมีการสมโภชครับ ก็เลยจัดงานสมโภชเนี่ยตลอด7 ปี 7 เดือน 7 วันโอ้โห ฉลองสมโภช7 ปี 7 เดือน 7 วัน แหมนึกถึงงานวัดนะ ถ้าเอางานวัดภูเขาทองเนี่ยฉลองกัน7 ปีเนี่ย ผมว่า ประชาชนคงจะเหมือนกับงานมหกรรมแฟร์นะมาภูเขาทอง7วัน7ปีเอาแค่7วันก็เหนื่อยแล้วฮะถ้า7โอ้โห7วันก็เหนื่อยมากแล้ว7เดือนว่าไป7ปีมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนท่านผู้ฟังคิดเอานะฮะแล้ว การที่จะให้งานเรียบร้อยนั้นก็ต้องมีผู้คุ้มครองถูกไหมฮะผู้ป้องกันภัยต่างๆไอ้ภัยแบบ ทั่วไปเนี่ยนะครับก็คงจะ มีคนเขาดูแลกันได้แต่ถ้าเป็นภัยที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากคนทั่วไปล่ะมันจะยังไงนะฮะก็ปรารภว่าอยากจะให้งานฉลองสมโภชนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยปราศจากอุปสรรคนะครับก็เลยอยากจะอาราธนานะครับพระคุณเจ้าที่เป็นพระอรหันต์ที่มีฤทธิ์มาก นะฮะมาคุ้มครองงานเพื่อจะให้ปราศจากมารร้ายต่างๆนะครับที่จะมา แผ้วผลาญให้งานนี้มันพัง ก็แต่ว่าตอนนั้นพระสงฆ์ในเมืองปาติลิบุตรเนี่ยคือเป็นพระอรหันต์แต่ว่าไม่ได้มีฤทธิ์ ที่จะ คุ้มครองงานที่ยิ่งใหญ่ได้ถึง7วันนะครับโดยเฉพาะ เขาบอกว่าโดยเฉพาะ พญามารหนึ่งตนนะครับซึ่งเป็นพญามารที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่มีอยู่ในโลกในยุคตอนนั้นนะครับ ก็ ต้องบอกว่า คือเป็นพญามาร ตนเดียวกับที่นะฮะไปสร้างอุปสรรค ทุกอย่างให้กับพระพุทธเจ้าในตอนที่จะตรัสรู้เห็นไหมฮะเกี่ยวข้องกับ การตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าในวันวิสาขบูชาเช่นเดียวกัน มารผู้นี้ชื่อ พญาวัสสวดีมารหรือพญาวัสสวตีก็ได้นะครับซึ่งมีฤทธิ์มากกว่าภูตผีปีศาจทั้งหลายทั้งปวงนะครับ คือ คนที่จะมีฤทธิ์ได้หรือพระที่จะมีฤทธิ์ปราบได้เนี่ยจะ มีไม่กี่รูปแล้วณขณะนั้นเขาบอกว่า มีพระอุปคุตเถระเพียงรูปเดียวเท่านั้นแต่ว่า พระอุปคุตนั้นอยู่ที่เกษียรสมุทร ก็เลยต้อง ให้พระสงฆ์ที่สำเร็จ อรหันต์นะครับมีอภิญญาญาณซึ่งสามารถ จะเข้าฌานสมาบัติไปเชิญนะฮะพระอุปคุตได้นะครับที่ อยู่ที่มหาสมุทรเนี่ยได้นะครับก็ สองรูปก็ ไปนิมนต์พระอุปคุตขึ้นมาจาก เกษียรสมุทรนะครับแล้วก็ บินขึ้นมาเลยเหาะขึ้นมานะครับแล้วก็ มารายงานตัวนะครับกับ พระ ภิกษุสงฆ์ต่อคณะสงฆ์นะครับในวันต่อมาคือพระสองรูปนี้ไปนิมนต์แล้วนะครับโอ้ขอ อาราธนาพระคุณเจ้าขึ้นไปปกป้องงานสมโภชนี้เถิดเพื่อให้เป็นมงคลแก่อินเดียประเทศ <laughs> ประมาณนั้นผมก็เล่าแบบนี้นะแล้วก็ อุปคุตก็รับนิมนต์มารายงานตัวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทีนี้ประเด็นคือ แหมพระเจ้าอโศกมหาราชนี่ก็ช่างสงสัยซะเหลือเกินแหมจะพูดสงสัยทำไมเนี่ยนะฮะสงสัยซะเหลือเกินว่า พระภิกษุที่มานี้ไม่ได้เปล่งปลั่งมีรัศมีดั่งพระอรหันต์ทั่วไป นะฮะที่เห็นเป็นเพียงพระที่มี ร่างกายลักษณะสู้ผอมนะฮะจีวรก็ อาจจะรู้ไม่ได้เปล่งปลั่งหรือใหม่เหมือนกับพระที่เป็นพระอรหันต์ที่อยู่ ที่เห็นงั้นแล้วกันนะฮะที่เห็น ก็ ไม่ได้ว่าอะไรแต่แค่ไม่แน่ใจก็เลยคิดจะพิสูจน์ครับนะ ก็ตอนเช้านะฮะหลังจากที่นิมนต์มาเรียบร้อยแล้วตอนเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ ก็ให้ ข้าราชบริพารคนที่ดูแลกรมช้างเนี่ยไปปล่อยช้างที่มันตกมันเนี่ยนะครับก็ตอนที่เช้าเนี่ยคือพระท่านจะต้องไปบิณฑบาตแน่พระเจ้าอโศกมหาราชนี่เล่นพิเรนฮะก็ไปปล่อยช้างตกมันเนี่ยนะครับ ให้ เข้าไปทำร้ายพระเถระคือโอ้กระเจิงนะถ้าเกิดเจออย่างนี้ก็กระเจิงแต่ พระอุปคุตเถระท่านเห็นแล้วเนี่ยนะครับท่านก็สะกดช้างที่วิ่งเข้ามาให้หยุด แล้วก็ไม่ไหวติงนะครับประมาณว่าเป็นช้างหินนะก็คือ ไม่สามารถขยับได้คือฤทธิ์แค่ไหนฉันก็ เอาอยู่นะครับ พระเจ้าประสงค์มหาราชเห็นอย่างนั้นก็โอ้โหฉันผิดละ ข้าพเจ้าผิดไปแล้ว ก็เลยไปขอขมานะครับ ก็พระอุปคุตท่านก็ให้อภัยแก่พระเจ้าอโศกมหาราชแล้วก็ให้อภัยกับช้างตกมันเชือกนั้นด้วยนะครับทีนี้ พอเห็นว่าพระอุปคุตเถระเนี่ยมีฤทธิ์มากพระเจ้าอโศกมหาราชก็พอพระทัยนะครับทรงวางพระทัยก็ เอาเลยเต็มที่นะฮะ ปลูกประดามร้านค้าประดับธงทิวประดิษฐ์ทุกอย่างเลยนะครับ ริมฝั่งแม่น้ำคงคาในสมัยนั้นสว่างไสวทั่วไปนะครับแล้วก็บรรลุผลนะครับตามที่ พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นได้ คาดหวังไว้ในเบื้องต้นและแน่นอนครับผู้ร้ายของเรื่องก็มาก็คือพญาวสวัตตีเทพบุตรมารนะครับก็มุ่งหน้าจะมาทำลายงานนะครับเพื่อจะก่อความวุ่นวายทั้งหลายก็บันดาลให้เกิดลมพายุแปลงร่างเป็นสัตว์ป่าเป็นสัตว์หิมพานต์แต่ทุกครั้งนะครับที่จะเข้ามาแผ่วพานนะครับก็โดนพระอุปคุตเถระเนี่ยกำราบได้ทั้งหมดแล้วก็ สุดท้าย พระอุปคุตเนี่ยท่านก็ยังเมตตาแต่ว่าท่านก็ต้องกำราบก็คือท่านเนี่ยก็คือ เนรมิตร่างหมาเน่าขึ้นมาตัวหนึ่ง แล้วก็ดึงรัดประคตนะครับจากเอวของท่านเนี่ย มาผูกร่างหมาเน่าไว้นะฮะแล้วก็คล้องคอพญามารแล้วก็สำทับว่า จะไม่มีใครเอาหมาเน่านี้ออกจากคอพญามารได้นอกจากท่าน แล้วก็ขับไล่พญามารออกไปนะครับพญามารนึกออกไหมฮะ เอาเข็มขัดเนี่ยผูกกับหมาเน่าแล้วเอาห้อยคอไว้มันจะเหม็นมันจะทุเรศขนาดไหนครับท่าน ผู้ฟังครับก็ พญามารพยายามจะแก้นะฮะแก้เอาไอ้ร่างหมาเน่าเนี่ยนะฮะออกจากคอตัวเองทั้งใช้พลังของตัวเองเยอะแยะมากมายมีพลังเยอะนี่แต่พอ เรียกว่าเอาคอทีไรจะจับสายประคตเนี่ยก็ร้อนเอาออกไม่ได้อีกนะฮะมีไฟลุกไหม้ที่คอและมือทุกครั้งไป ก็เลยจะไปหาที่พึ่งอื่น ก็หนีไปหาท้าวมหาราชทั้ง4ก็คือพระอินทร์นะท้าวยามาท้าวสันดุสิตและก็ท้าวนิมิตเทวราชแล้วก็ไปจนถึงท้าวศาสบดีพรหมนะฮะก็คือไปหาพระพรหมเลย อันนี้ปนกันระหว่างพระพุทธศาสนากับ ฮินดูนะฮะแต่ว่า ใครก็ช่วยไม่ได้นึกออกไหมครับคือพระเจ้าเทพเจ้าองค์ไหนก็ช่วย วสวัตตี ไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าพญามารเนี่ยพยายามจะเอาออกก็ทำไม่ได้ก็รำลึกถึงสิ่งที่เคยกระทำไว้ในช่วง ใกล้วันวิสาขบูชากับ สมเด็จพระพุทธเจ้าก็คือ โอ้โห ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ เคย จะ ไป ทำร้ายพระพุทธเจ้าขัดขวางการตรัสรู้ของพระเจ้าทำให้ตัวเองเนี่ยต้องเป็นพญามารอยู่จนมาถึงยุคสมัยของพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับตัดพ้อต่อว่า ก็ สุดท้ายนะฮะ ท่าน พระอุปคุตเนี่ยท่านก็ช่วยนะครับแต่ว่าก่อนที่ท่านจะช่วยเนี่ยก็คือให้ งานทั้งหมดเนี่ย ได้ผ่านพ้นไปก่อนแล้วก็ช่วยพญามารคือพญามารก็สำนึกนะครับแล้วก็ ปวารณาตัวนะครับแล้วก็ สุดท้าย ก็จะขอบำเพ็ญนะฮะบำเพ็ญธรรมนะครับเพื่อจะได้ เขาเรียกว่าหลุดจากความเป็นมารนะครับแล้วก็สำนึกในเมตตากรุณา เมตตากรุณาของพระพุทธเจ้าแล้วก็ พอตั้งจิตอธิษฐานดังนี้แล้วนะครับก็ อนาคต ตรงนั้นก็คือได้เขาเรียกว่าได้เขาเรียกว่าคำนายว่าน่าจะเป็นพระสัพพัญญูในอนาคตนะครับก็ต้องรอต่อไปนะฮะทีนี้ หลังจากเหตุการณ์นี้ก็สำเร็จรุ่ร่วงไปนะฮะอันนี้คือตำนานฝั่งที่เป็น อินเดียคือจริงๆเขาเล่าจากอินเดียมาแต่ว่ามันก็จะมีตำนานอื่น ที่เกี่ยวข้องกับพระอุปคุตแต่ว่าจะใกล้ ประเทศไทยเข้ามานั่นคือตำนานข้างเมียนมาหรือข้างพม่านี่เองผมขออนุญาตใช้คำว่าพม่าแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นตำนานเรื่องเก่านะครับเขาบอกว่าเมื่อพันกว่าปีที่แล้วเนี่ยกษัตริย์พม่าเนี่ยมีอิทธิฤทธิ์มากมีพรหมวิเศษซึ่งสามารถลอยไปลอยมาที่ไหนก็ได้แหม ไม่ต้องพึ่งสายการบินใดๆกษัตริย์พม่า นะฮะสมัยก่อนผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ ก็ พอเห็นพระคือลอยไปลอยมาบินไปโอ้โหเท่มากแล้วก็เห็นพระรูปหนึ่งนะฮะก็คือพระอุปคุตนั่นแหละนะครับมีรูปร่างผิวดำผอมกระหร่องแล้วก็เดินอยู่ริมหาดนะครับเนื้อตัวมอมแมมไปด้วยโคลนคือ แล้วก็กำลังช่วยเหลือ กุ้งหอยปูปลาที่เกยฝั่งมาให้ลงน้ำไป พระราชาเห็นแล้วก็บอกว่าเฮ้ยสมณะนี่สกปรกจัง แค่คิดนะครับอันนี้แค่คิดนะครับ สายการบินนั้นพรหมวิเศษนั้นล่วงพลอยลงมาเลยนะฮะก็คิดในใจพระราชาคิดในใจว่าเอาแล้วไงกูไม่น่าเลย <laughs> ไปดูถูก พระ สมณะรูปหนึ่งเพียงเพราะว่าท่านดูสกปรกมอมแมมเท่านั้นเองก็สุดท้ายก็ไปขอขมานะครับแล้วก็ รู้ว่าท่านเป็นพระอริยเจ้านะครับพรหมวิเศษก็เลยมีฤทธิ์เหมือนเดิมนะครับก็ อย่างนี้ก็คือเป็นตำนานสั้นๆอันนี้เป็นเกร็ดนะของพม่าเขาแต่ว่าอันนี้จริง คือใครมันคงไม่จริงหรอกหรือว่ามันคงจะจริงในบางคนที่มีเขาเรียกว่า มีวาสนานะจะได้เจอจะได้พบอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับก็โอเคจากพระเจ้าอโศกมหาราชนะครับในการคุ้มครองงานเฉลิมฉลองพระบรมสารีริกธาตุบนที่บรรจุในเจดีย์ 84,000 องค์นะครับก็ ผจญกับพญาวสวัตตีมารซึ่ง พญาวสวัตตีมารก็ได้ อาราธนาแล้วก็ได้รำลึกในพระกรุณาธิคุณของพระพุทธเจ้าแล้วก็พระอุปคุตท่านก็ได้ให้อภัยทานนะครับโดยที่วสวัตตีมารนั้นก็ได้ ตั้งมั่นจะเป็นสัพพัญญูในอนาคตการใน อีกไม่รู้ละก็คือไม่รู้กี่ปีกี่ชาติว่ากันไปแต่ว่าตั้งมั่นว่าจะ รำลึกในพระพุทธศาสนาแล้วก็บำเพ็ญตนให้ได้นะครับเป็นสัพพัญญูให้ได้แล้วก็ มาถึงเรื่องของ ราชาของพม่าองค์หนึ่งที่ไปดูถูกสมณะ ที่เห็นอยู่แล้วสกปรกโอเคนะครับทีนี้ กลับมาที่ ความเชื่อในเรื่องของพระอุปคุต อื่นๆอีกนะครับเพราะว่า พระอุปคุตเนี่ยจำพรรษาในเกษียณสมุทรนานๆจึงจะ ออกจากนิโรธสมาบัติมา รับอาหารโปรดสัตว์สักคราวหนึ่งนะครับครั้งหนึ่งเขาบอกว่าพระอุปคุตเนี่ยออกจากฌานขึ้นมาบิณฑบาตในเมืองพม่าตอนเที่ยงคืน เห็นไหมตอนวันเพ็ญเที่ยงคืนเขาเรียกเพ็ญพุธเห็นไหมฮะกระยาจกนะฮะขอใช้คำว่ากระยาจกใช้คำว่าขอทานแล้วกันนะขอทาน คนหนึ่งเนี่ยก็ได้ใส่บาตรท่าน พอหันหลังกลับบ้านเท่านั้นล่ะ ปรากฏว่ามีทองคำเพชรนิลจินดาเนี่ยเต็มบ้านไปหมดเลยฉะนั้น เหตุนี้ใครๆก็เลยอยากทำบุญกับพระอุปคุตแล้วก็เชื่อกันว่าท่านเป็น พระแห่งโชคลาภเห็นไหมฮะ แล้วก็มีอีกว่าพม่านี่เขาเชื่อเยอะนะพม่าก็บอกว่าพระอุปคุตเนี่ยท่านแบ่งภาคไปอยู่ในมหาสมุทรทิศต่างๆทั้ง8ทิศนะครับและอยู่กึ่งกลางมหาสมุทรอันเป็นทะเลน้ำนมก็คือเกษียณสมุทรเกษียณสมุทรคือแปลว่าทะเลน้ำนมนะครับท่านผู้ฟัง โดยที่การบูชาพระอุปคุตของพม่าเนี่ยจึงมักบูชา เป็นทิศนะครับก็คือ4องค์บ้าง8องค์บ้างแล้วแต่นะครับทีนี้ พอมาเชื่อมกับตำนานนะครับของหลวงปู่เทพโลกอุดรนะครับก็บอกว่า ท่านครูบาอาจารย์ทั้งหลายยืนยันว่า พระอุปคุตนั้นท่านก็คือหนึ่งในคณะของหลวงปู่เทพโลกอุดรนั่นเองนะครับโดยที่ ใกล้เคียงที่สุดเนี่ยท่านมักจะมาปรากฏเป็นหลวงตาดำสังเกตดูว่าในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชนั้นก็จะมีตำนานที่บอกว่าพระภิกษุที่ผอมแห้งจีวรที่ ไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้ดูดีนักแล้วก็สวมใส่อย่างหลวมๆคุณไหมฮะแล้วก็มาในรูปของพระสมณะสกปรกที่พระราชาองค์หนึ่งของพระราชาของพม่าคนนั้นเนี่ยท่านนั้นเนี่ยนะฮะบอกว่าเป็นสมณะสกปรกนะครับ เช่นเดียวกัน ถ้ามองตำนานของหลวงปู่เทพโลกอุดรแล้ว อันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องราวของหลวงตาดำเหมือนกันเพราะว่าพระอุปคุตน่าจะเป็นหลวงตาดำก็ได้เพราะว่าใส่จีวรแบบขอไปทีดูตลกตลกนะฮะไม่เหมือนกับพระ ภิกษุที่ เราเห็นอยู่ในเมืองนะฮะฉะนั้นก็แต่ว่าก็มี หมายถึงบอกว่าไงฮะพระที่ปลดวางละวางทุกอย่างแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นอย่างนี้ได้ฉะนั้นก็จะเห็นได้ในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่สวงหลวงปู่กบอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับ ก็ พระอุปคุตเนี่ยท่านอธิษฐานจิตไว้อย่างนี้ฮะว่าจะดำรงสังขารอยู่ดูแลพระพุทธศาสนาเนี่ยนะครับ จนครบ 5,000 ปีนะครับในทุกวันนี้เรายังเชื่อว่าพระอุปคุตท่านยัง ดำรงคงสังขารไว้นะครับผู้ใดได้ฌานสมาธิก็จะถอดจิตไปกราบท่านได้ที่ใต้เกษียรสมุทร ขออภัยท่านผู้ฟังครับ อันนี้ต้องออกว่าผมก็อ้างอิงมาจากหนังสือนะครับของคุณทิพยจักรนะครับก็คือบารมีเหนือโลกหลวงปู่เทพโลกอุดรอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังคืออ่านแล้วก็ เพลินๆดีทีนี้ มันมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระท่านก็คือ ค่ำคืนของวันเพ็ญนะฮะวันเพ็ญพุธนะครับประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนของภาคเหนือนะครับเขาว่าค่ำคืนที่พระอุปคุตเนี่ยจะจำแลงกายเป็นสามเณรออกมาโปรดสัตว์ วันเพ็ญพุธเนี่ยนะฮะ จะมีทุกวันขึ้น15ค่ำนะครับที่ตรงกับวันพุธซึ่งก็ตรงกับวันที่ผมเล่าคือ26พฤษภาคม2564นะครับเป็นวันเพ็ญเดือน6วันวิสาขะเป็นวันสำคัญมากนะครับแล้วก็ ตรงกับวันพุธนะครับ ฉะนั้น ความแตกต่างก็คือว่าที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับความแตกต่างจากการนับเวลาคือที่เชียงใหม่เนี่ยเขาจะตักบาตรนะครับในคืนวันอังคารเวลา 00.00 น.ตอนที่จะเข้าสู่วันพุธนะครับ ในขณะที่เชียงรายกับลำปางเนี่ยและแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาจะตักบาตรในคืนวันพุธก็คือเริ่ม 24.00 ปั๊บเขาจะตักบาตรคือก่อนเชียงใหม่จะตักก่อน นะฮะก็คือตักวันอังคารแต่ว่าเชียงรายลำปางแม่ฮ่องสอนพม่าเนี่ยเขาจะตัก วันพุธเริ่มวันพุธเขาจะตักตรงนั้นนะครับก็ ผู้ศาสนิกชนเนี่ยเขาก็เตรียมข้าวสารอาหารแห้งไว้สำหรับตักบาตร นะฮะตั้งแต่หลังเที่ยงคืนเป็นต้นไปนะครับก็มีความคาดหวังว่า คงจะได้ ตักบาตรพระอุปคุตเพื่อให้เป็นโชคลาภกับตนเองนะครับซึ่งก็ว่าไอ้ประเพณีตักบาตรเที่ยงคืนเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกตอนไหนเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีหลักฐานปรากฏชัดเจนนะแต่ว่าทางเหนือเมื่อกี้ผมเล่าให้ฟังก็คือก็รับมาจากทางพม่านะครับเพราะว่าทางเหนือเองก็ผูกพันกับทางพม่ามายาวนานนะครับแล้วก็ ทุกๆ1ปีเนี่ยนะครับ เขาว่ากันว่าพระอุปคุตเนี่ยจะมาขึ้นมาโปรดชาวเมืองนะครับก่อนเวลาอรุณรุ่งนะครับฉะนั้นก็พม่าเขาก็จะเตรียม ไว้ชาวเหนือเขาจะเตรียมไว้นะครับเพราะว่า สืบต่อกันมาว่าถ้าตักบาตรกับพระอุปคุตแล้วเนี่ยผมย้ำนะคือใครก็ ใช่กำลังจะตั้งใจตักบาตรในทุกคืนวันเพ็ญที่เป็นวันพุธเนี่ยนะครับก็ลองดูแล้วก็อาจจะโชคดีเจอ พระอุปคุตท่านก็ได้นะครับแหม วันนี้ก็ปิดท้ายกันด้วย คำบูชาพระอุปคุตกันแล้วกันนะครับ ตั้งนะโม3จบนะครับท่านผู้ฟังครับแล้วก็ว่าตามผมนะครับ อุปคุตโตจะมหาเถโรสัมพุทเทนะวิยากโต มารัญจะ มาระพลัญจะโสอิธานิมหาเถโรนมัสสิตวาปฏิทิโต อหังวันทามิอิธาเนวะ อุปคุตตังจะมหาเถรัง ยังยัง อุตปัตทวังชาตัง วิทังเสติอเสสโต มหาลาภังพระวันตุเมเอาละครับ ท่านผู้ฟังที่ ได้ฟังเรื่องราวของ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินนะในวันนี้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องของพระอุปคุตนะครับ ก็ขอให้ทุกคนนั้นก็มีโชคมีลาภนะครับมีความสุขนะฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะเป็นคนดีนะครับบำเพ็ญกุศลนะฮะวันนี้ผมพูดในวันวิสาขบูชานะครับวันที่คล้ายวันตรัสรู้โทษทีวันประสูติตรัสรู้และปรินิพพานของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับก็อย่าลืมนะฮะ เป็นคนดีให้กับสังคมนะครับนับถือศาสนาใดก็ตามเหมือนกันหมดแล้วฮะแต่ว่าวันนี้เป็นวันดีของพระพุทธศาสนาก็ขอให้ทุกคนโชคดีครับเอาละโอกาสหน้า EP หน้านะครับผมจะมาเล่าเรื่องของที่เกี่ยวข้องกับวันเพ็ญในวันที่ผมนั่งอยู่เนี่ยนะครับก็คือเรื่องของราหูนะฮะพระราหูนั่นเองซึ่งที่ผมเล่านี้คืนนี้พิเศษก็คือมีราหูอมจันทร์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปดูแล้วก็ จะมาเล่าถ่ายทอดให้กับทุกคนได้ฟังกันต่อไปแล้วก็เรื่องราวของพระราหูนั้นจะเป็นยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้ The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลินโดยเจตนครต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอให้โชคดีทุกท่านครับ
The States Times Story เรื่องจริงฟังเพลิน โดยเจต ณ นคร The States Times New Gen News Agency สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่